ฮูรา
เดี๋ยวขอลองกล้องไอโฟนหน่อยลองกล้องไอโฟน
ระวังนะหลุมนะ หลุมนะ
มุดได้ดิ
ลองเลยพี่ข้างบนเขามีเยอะ ลองเดี๋ยวเรียกให้
สกิดได้พี่
<coughs> งั้นเดี๋ยวผมต่อแถว เดี๋ยวผมต่อแถว
เดี๋ยวให้พี่มาร์ท
ก่อนนะก่อนนะ
ทีม ก็ได้เดี๋ยวไนท์ไปเข้าทางขึ้น
SAS เราอยู่นี่ก่อนเพราะว่า ตอนนี้เรารับหน้าที่ support รับหน้าที่ support
SAS Center
ใช่ ตอนนี้เรารับหน้าที่ support ก็คือ ถ้าฝ่ายหน้าต้องการความช่วยเหลือ เราก็จะไปช่วย ถ้าเขาเรียก หรือถ้าฝ่ายหลังคุยกับ ทางชาวบ้านไม่รู้เรื่องเขาเรียกมาเราไป แต่ถ้าเกิดเขามาถึงเราตรงเนี้ยรอเลย รอก่อนเก็บกำลังไว้ก่อน เก็บกำลังไว้ก่อน ตอนนี้เราเก็บแรงก่อน ใครเหนื่อยก่อนได้เหนื่อยก่อน ใครไปก่อนเหนื่อยก่อน เรา เหนื่อยที่หลัง ใจเย็น
เดี๋ยวทีหลังออกก่อนนะ
ใจเย็นเดี๋ยวได้เหนื่อยแน่
ข้างบนจะเห็นชัดเลย
เห็นเลยเหรอ ตอนนี้ชั้น3ตึกอัลฟากำลังโดนตี
ตะวันตกตะวันออก
ระวังชาวบ้าน ตอนนี้รับแจ้งว่าข้างหลังอะชาวบ้านข้างหลังคือพวกเรา แต่ก็ให้เฝ้าระวังไว้เขาสามารถแปรพักได้เหมือนกัน
เราเป็นทหารตรงแนวถนน
ชั้น2ทุกท่านโปรดทราบ ฝั่งตรงข้ามเราซ้ายมือ ไม่ใช่พวกเรา ฝั่งตรงข้ามตึกเราไม่ใช่พวกเรา
ไปช่างภาพออก
ชั้นหนึ่งแตก
เฮ้ยกระสุนกระสุนไหม อยู่ชั้นหนึ่งฝั่งประชิดตึกเบต้าครับ เบต้าคงอยู่ครับ
ไอ้ปลายอะเหรอ ปลายเดินไปตึกนู้นแล้ว ตึงไว้ตึงไว้
ผมติดต่อพี่ไม่ได้พี่ไม่มีผมนะ
ถ้าเจอชาวบ้านเรายิงได้ไหมเจอชาวบ้านเรายิงได้ไหม
ย้ำอีกครั้งนะครับอย่ายิงโจร ปล่อยคนถือ AK เดินกลับมาครับ
ไอ้กลางเลย
พี่ต้าพูดครับว่าไงครับ บริเขตเหลืองดำนี่ถ้าเกิดเขาเอาบันไดพาดนี่เข้าไปได้เลยใช่ไหมพี่ ครับ จับเวลา5 นาทีแล้วผมขึ้นบันไดเลยใช่ไหม
ทีมเราตรงนั้นแต่
ครับภารกิจแรกบันไดจะเป็นของชาวบ้านถาวร รับทราบครับรับทราบ
ชาวบ้านได้บันไดชาวบ้านได้บันได
มาแล้วพี่โลข้างหน้า
ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ เราต้องถอยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มีฝั่งตรงข้ามมีไหมพี่
มียิงมาอยู่เนี่ย
ใช่แม็กแม็ก แม็ก ระวังประตูมาได้ทางคุณ
ยิงยากอยู่ต้นไม้มันหนา
โล่ดิ ไอ้1 2 3นะออกกันก็มีขึ้นมา1 2 3
หมดลูกหมด
หาย
ยิงนะจะมีคนประมาณหลายๆคนเดินผ่านผ้าแดงๆ ปาล์มจากปาล์มงอสองเปลี่ยน เดินหน่อยครับกับปลาหมดจริงไหมครับ
ไม่เห็นว่ะ
ไปทางไหนบอกผมด้วยนะ
มีโล่นี่น่าจะทหาร
มันจะเป็นโล่อลูมิเนียมใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ฝั่งเขา
ทหารอยู่ข้างล่าง ทหารอยู่ข้างล่าง
ตึกอัลฟานะ
ทหารอยู่ข้างล่าง มุมนี้แล้วมุมนี้แล้ว มุมนี้แล้ว ดักบันไดเลยพี่
โหเสียงแม่ง ตกใจเลย
เสียงของแกงแสบเลยอ่ะ
เสียงแสบเลยนะ
โล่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 
เดี๋ยวดูบนให้นะ
โล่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  แบ็คมุมสูงให้หน่อย
ได้
พี่เล็งมุมต่ำ เนี่ยโล่อยู่นี่โล่อยู่นี่
สูงเงียบนะ
วิโดนอะไรวะเนี่ย
พี่ปอนอยู่ห้องซ้ายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่อยู่ห้องซ้าย
พี่ปอนก้มต่ำนะ
ได้
เดี๋ยวไม่ฝากขึ้นมาว่ะ
เมื่อกี้ยิงโดนอะไรวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โดนเหมือนโล่จะโดน เหมือนโล่จะโดน
ชั้นสองนะชั้นสองนะ เค
ชั้นสองพวกเรานะชั้นสองพวกเรา โอเปอเรเตอร์โล่หายไปเหลือแต่โล่ โล่ตอนนี้ไม่มีโอเปอเรเตอร์นะมีแต่โล่เปล่า
พี่ปอนผมแค่นี้นะเดี๋ยว
โอเค ไม่มีคนไม่มีคนมีแต่โล่เปล่า
เขาโผล่อยู่
โผล่ขวาเหรอ
ใช่
โอเคงั้นพี่ดูซ้าย
เนี่ย เราใช่ปะ
ตำรวจแล้วพี่ไอ้ทหารปะ
ทหารมีโล่เนี่ย
อยู่มุม
ตอนนี้เหลือแต่โล่ละ
ยังมีคนพี่ยังมีคน
โอ้มันยิงสวนขึ้นมาเลย
เนี่ยโล่อยู่เนี่ย โล่อยู่ตรงนี้
ไอ้ผ้าแดงน่าจะเดินออกไปแล้วป่ะนะ
ใช่ใช่ผ้าแดงเดินไปคนนึงแต่เหลือโล่
โล่ยังเหลือคนนึงนะ
โดน ยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยมุมซ้ายของโล่ พวกเราปะ
ชั้นสามพวกเรา
โอเคโอเค แล้วชั้นสองอะยังอยู่ไหม
ไม่เห็นตรงนี้ต้นไม้บัง
ชั้นสองพวกเรายังอยู่ไหม ยิงมาจากไหนอะ เหมือนชั้นสองจะยิงเข้ามา
ตีได้นะ ข้างล่างเขาเหลือเยอะไหมพี่ฝั่งนี้
ข้างล่างก็ โผล่มาเรื่อยๆพี่
ถ้าจะดันต้องดันแต่ต้องดันทั้งหมด
ใช่ ชั้นสามยังไม่ชัวร์นะชั้นสามยังไม่ชัวร์ชั้นสองแป๊บนึง
ชั้นสามยังมีเราอยู่นะ
ใช่ใช่มีเราแต่จะให้เขาลงมาเราต้องเช็คชั้นสองให้เขาไง
ชาวบ้าน
แต่ว่าชั้นหนึ่ง
สตาร์ครับสตาร์ครับแจ้งครับ
ลุยเลยล่ะ
ได้นะแต่ว่าเราจะลงทางไหน
ตอนนี้ให้ดันขึ้นมาอยู่ตึกที่อยู่ตรงข้าม
ตรงนี้แหละ
safe zone นะ
หรือบ่ายสองครับ
บ่ายสอง
แล้วเดี๋ยวเราจะรวมกำลังเข้าตีตึกถัดไปครับ
บ่ายสอง บ่ายสองจบเกม
เหลืออีก30 นาที
ใช่ใช่
อีก20 นาที
ต้องเอานะ
เอาไงดีโจนเอาไงดีโจนเรามีเวลาถึงบ่ายสองจะจบเกม
ไปฮะ แจ้งเลยว่าผมอยู่ด้วย
เราเหลือกันกี่นี่เหลือกัน3 4ฝั่งนู้นอีก
ยิงมายิงกลับอยู่วะ
<laughs>
ชั้นสอง confirm แล้วเป็นของเรานะ
ชั้นสามอัลฟาชั้นสาม ชั้นสองของเราอยู่มีชั้นสองของเราอยู่ลงมาได้ ระวังโถงกลางอย่างเดียวพอลงมาได้มีชั้นสองมีของเราอยู่
งั้นเราลงไปที่ชิดขวาตึกใช่ไหม
ลง
ใช่
เนี่ยอยากลงไปประชิดตึกมากเลย
ไปไหม
ไปปะมันเหลือเวลาแค่20 นาที
ได้ด้วยรวมพลนี้เฮ้ เดินไหมครับ
เย้ อย่างว่าล่ะทหารเขามีน้อย